เมนูเที่ยงนี้ครับ แฟนคิดอะไรไม่ออกบอกว่าอยากกินกะเพราเครื่องในไก่ครับ นี่ครับ จะทำให้คือกะเพราเครื่องในไก่นุ่มๆ ทำไงครับ นี่ฮะ หั่นเสร็จปุ๊บเราเอาไปลวกได้เลยครับ นี่ลวกก่อนครับ ลวกให้พอสุกนะครับ ไม่ต้องให้แข็งนะครับ เพราะเราลวกมันนานเกินไป ต้มนานเกินไปมันจะแข็งนะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ผมไปกรองก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาพักไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปผัดกันนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เตรียมเตาครับ เติมน้ำมันลงไปได้เลยครับ นะ ตอนนี้ก็ตีกระเทียมครับ ทุบกระเทียม ไม่ใช่ตีกระเทียม อ่ะ ทุบๆ แล้วก็มาหั่นนะ หั่นนะ เราอย่าให้หกครับ เสียดายของ <laughs> หั่นก็ใส่กระเทียมไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นพริกครับ พริกเนี่ยถ้าเราอยากทำให้เผ็ดนะครับ ผมว่าการโขลกเนี่ยเผ็ดที่สุดละนะ การหั่นก็รองลงมาครับ แต่แค่ทุบอย่างเงี้ยไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แล้วครับ ใครชอบทานเผ็ดโขลกดีกว่าครับ แจ่มที่สุดเลย มา เดี๋ยวเราหั่นเสร็จก็เอาพริกลงไปได้เลยนะครับ มา นี่ยังหั่นไม่เสร็จอีกเนี้ย <laughs> โอเค อ่ะ ลงไปครับ พริก ไป รวนกันก่อนครับ รวนกันนิดสักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะตำนำอันนี้ เครื่องในไก่ที่เราลวกเมื่อกี้ลงไปได้ครับ ทำไมผมลวกครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย เราจะทำให้นุ่มครับ แล้วก็ไม่คาวด้วยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราลงไปผัดเลยเนี่ย จะออกรสชาติคาวนิดนึง มาปรุงรสครับ น้ำตาลครับผม ผงชูรสครับ ตามลงไป ใส่ไป ใส่ไป เกลือนิดหน่อยครับ เดี๋ยวถ้าไม่เค็มเดี๋ยวเราเติมทีหลังครับ ใส่เกลือนิดเดียวนะครับผม มาซีอิ๊วขาวครับ ใส่แค่นี้ครับ ผมเองผัดกะเพราเนี่ยผมจะไม่ใส่เลยครับ ไอ้น้ำมันหอยกับซีอิ๊วดำไม่ใส่เลยครับ เพราะว่าถ้าเราผัดเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าไหม้ เขาเรียกว่าอะไรครับ ซอสไหม้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเหม็นครับ ผมไม่ค่อยชอบกลิ่นนั้น ผมจะไม่ใส่เลยครับ น้ำมันหอยกับซีอิ๊วดำ อ่ะ คราวนี้ก็ใส่ใบกะเพราไปเลยครับ <laughs> คราวนี้ก็คนครับ คนให้เรียบร้อยครับ มา ใกล้จะเสร็จละ แต่รู้สึกว่าน้ำจะแห้งไปนิดหนึ่งครับ ขอเติมน้ำหน่อยครับ <laughs> เติมน้ำไปนิดนึงครับ มาเดี๋ยวผัดอีกสักครู่แล้วก็ปิดแก๊สครับ มาเตรียมตัวไปทานครับ นี่เรียบร้อย อ่ะ เสิร์ฟใส่ชาม นี่เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูนี่ โอ้ย น่าทานนะ <laughs> ขาดอะไรครับ เดี๋ยวเราเติมทีหลังครับ ขาดเค็มขาดอะไร ไปเติมทีหลังเอา มา จะอร่อยนะผมว่าเนี่ย ผัดกะเพราแล้วบีบมะนาวใส่นะ รสชาติจะสุดยอดเลย ไปทานกันครับ